ธรรมสวัสดีค่ะ ดิฉันคิดว่าในตอนนี้อยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน ลองทำจิตใจให้สงบ ว่างจากภาระทั้งปวง เป็นเวลาสัก ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ ลองให้เวลาแก่จิตของตนเอง ให้ได้มีโอกาสพักบ้าง ชีวิตของคนเราประกอบด้วยกายและจิต ต่างที่เราทราบกันแล้วทุกท่าน แต่ก็ตลอดเวลาอีกเหมือนกัน ที่เราให้โอกาสแก่กายเท่านั้นได้พัก ได้นั่งพัก ได้นอนพัก ได้นอนหลับ แต่ว่าส่วนจิตนี้ ทั้งๆที่เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งของทางกาย เป็นสิ่งที่บงการชีวิตของมนุษย์อยู่ตลอดเวลา จิตสำคัญต่อกายเพราะอะไร เพราะมันจะบงการกายให้กระทำผิดก็ได้ ให้กระทำถูกก็ได้ เราไม่ได้ให้เวลาไม่ได้ให้โอกาสแก่จิต ในขณะที่กายมีโอกาสพัก จิตไม่มีโอกาสได้พักผ่อนเลย จิตต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลา ทำงานหนักตลอดเวลาอย่างไร เราจะรู้ได้อย่างไรว่าจิตนี้ทำงานหนัก ก็เพราะว่าแม้แต่เวลาที่จะนั่งอยู่คนเดียวเฉยๆ จิตนี้ก็ยังไม่สงบนิ่ง มันจะคิดวุ่นวายไปกับสิ่งโน้นวุ่นวายไปกับสิ่งนี้โดยตลอด เรียกว่านั่งอยู่ตรงนี้ แต่จิตนั้นไปเที่ยวรอบโลก และในการที่ไปเที่ยวนั้น ประเดี๋ยวก็เที่ยวด้วยความร้อน ประเดี๋ยวก็เที่ยวด้วยความตื่นเต้น ลิงโลด ประเดี๋ยวก็เที่ยวด้วยความห่อเหี่ยวเศร้าหมองแห้งแล้ง สารพัดจะเปลี่ยนไป นี่เรียกว่าจิตทำงานตลอดเวลา ไม่ได้พักผ่อน น่าสงสาร น่าสงสารจิต ใช่ไหมคะ ทั้งๆที่เราเรียกร้อง เราบ่นหาความสุข อยากจะได้มีความสุขให้เกิดขึ้นข้างใน แต่เมื่อเราไม่ให้โอกาสจิตพัก แล้วจิตจะเกิดพลังที่จะนำความสงบ สร้างสรรค์ความสงบให้เกิดขึ้นในจิตได้อย่างไร เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราควรจะให้แก่จิต ก็คือสักวันหนึ่ง คือสักเวลาในวันหนึ่ง จะเป็นเวลา สิบ นาที สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที ตามแต่จะสละได้ ลองกำหนดจิตให้อยู่กับลมหายใจ เริ่มแรกเราอาจจะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ลมหายใจเข้า เมื่อไหร่ลมหายใจออก ก็ไม่เป็นไร หายใจให้ยาวลึก ช้าๆ อย่างนี้นะคะ ลมหายใจเข้า ออก ลึก ช้าๆทั้งเข้าและออก เราก็จะต้องรู้สึกเองเมื่อลมหายใจเข้า ทำความรู้สึกกำหนดความรู้สึกลงไปที่ลมหายใจนั้น ตามลมหายใจนั้นตลอดสาย ลมหายใจเมื่อเข้าสู่กายจะไปถึงไหนกำหนดความรู้สึกคือกำหนดจิตลงไปที่ความรู้สึกตามลงไปให้ตลอดสาย พอถึงเวลาจะออกกำหนดจิตให้รู้ว่าลมหายใจจะออกแล้วก็ตามลมหายใจที่ออกนั้นตลอดสาย แล้วก็ต้อนรับลมหายใจที่เข้า แล้วก็ตามไปอีกตลอดสาย เรียกว่าลมหายใจไปไหนให้จิตไปด้วยผูกจิตไว้กับลมหายใจ เป็นการผูกที่มีประโยชน์ ทำไมจึงว่าเป็นการผูกที่มีประโยชน์ก็เพราะเหตุว่าเมื่อจิตอยู่กับลมหายใจ จิตก็ไม่สามารถจะฟุ้งซ่านไปที่ไหนได้ มันจะตัดความวิตกกังวล ความยุ่งเหยิง ความ หนักอกหนักใจความยึดมั่นถือมั่นความเศร้าหมองเสียใจในขณะนั้นจะไม่สามารถเข้ามาในจิตได้ เพราะจิตมันอยู่กับลมหายใจซะแล้ว มันก็ไม่มีโอกาสไม่มีที่ว่างสำหรับสิ่งที่จะก่อเกิดปัญหาให้เกิดขึ้นในจิตสอดแทรกเข้ามาได้เพราะฉะนั้นจงกำหนดจิตให้อยู่กับลมหายใจทุกขณะ กำหนดจิตให้อยู่กับลมหายใจทุกขณะรู้ทุกขณะที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก แล้วเราจะรู้สึกว่าจิตนี้มีโอกาสได้พัก จิตนี้มีโอกาสได้พักมากยิ่งขึ้นตามลำดับ แม้ว่าบางท่านอาจจะบอกว่าไม่มีเวลาจริงๆทั้งที่บ้านทั้งที่ทำงาน ที่จะมานั่งกำหนดจิตให้อยู่กับลมหายใจไม่มีเวลาจริงๆเพราะอะไรก็เพราะเหตุว่ามันมีกิจจำเป็นที่จะต้องทำอยู่ทุกขณะ ถ้าเช่นนั้นนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไร จะนั่งเดินยืนนอน จะทำกับข้าวอยู่ที่บ้านจะถูบ้านจะกวาดบ้านจะเข้าห้องน้ำหรือจะรับประทานอาหาร หรือว่าไปที่ทำงาน จะต้องกำลังทำงานอยู่ จะต้องทำงานอยู่กับสิ่งใดก็ตามแต่เราก็ยังหายใจอยู่เพราะฉะนั้นก็จงกำหนดจิตให้รู้ลมหายใจอยู่ทุกขณะ ทุกอิริยาบถของการเดินยืนนั่งนอน เพราะอิริยาบถของมนุษย์ก็มีอยู่สี่อย่างเท่านี้เอง คือยืนบ้างเดินบ้าง นั่งบ้างนอนบ้าง ฉะนั้นจะอยู่ในอิริยาบถใดไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญก็คือจงรู้สึก อยู่ในอิริยาบถนั้น กำหนดจิตอยู่ที่ลมหายใจ เอาลมหายใจเป็นอารมณ์ให้จงได้ทุกขณะจิต นี่ก็เรียกได้ว่าจิตจะมีสติเกิดขึ้น จะเป็นจิตที่มีความสงบ จะมีความรู้สึกยั้งคิด การทำงานก็จะเป็นการทำงานที่ ราบรื่น ด้วยจิตใจที่ผ่องใส ปัญหาที่เคยพรั่งพรูเข้ามาก็ดูเหมือนจะลดน้อยลง แล้วก็หน้าตาที่เคยยิ้มไม่ได้ บัดนี้ก็จะยิ้มออก เพราะข้างในมันสบายนะคะ หรือเมื่ออยู่ที่บ้าน จะเคยพบปัญหาจากเด็กๆที่บ้านบ้าง ปัญหาจากลูกหลานบ้าง ปัญหาจากเศรษฐกิจส่วนตัวบ้าง แต่เมื่อจิตกำหนดอยู่กับลมหายใจ มันก็ช่วยผ่อนคลายปัญหานั้น เพราะอะไร ก็เพราะว่าจิตมันมีโอกาสที่ได้ว่าง ได้อยู่เฉยๆ ได้อยู่นิ่งๆ เมื่อมันมีโอกาสได้ว่าง ได้อยู่เฉยๆ ได้อยู่นิ่งๆ มันก็มีโอกาสที่จะได้ใคร่ครวญ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น อย่างละเอียดถี่ถ้วน ด้วยความรอบคอบ แล้วก็ด้วยจิตใจที่เป็นกลาง คือไม่นึกถึงแต่เพียงตัวเอง หรือเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่ใคร่ครวญด้วยการเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง แต่จะมองปัญหานั้นอย่างใจเป็นกลาง พอมองปัญหาอย่างใจเป็นกลาง มันจะช่วยให้ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น ดูมันไม่ผูกมัด ไม่ผูกมัดจิตใจ ไม่ผูกมัดความรู้สึกของตัวบุคคลผู้เป็นเจ้าของปัญหามากจนเกินไป ก็จะค่อยๆเห็นหนทางสว่างว่าเราจะแก้ปัญหานั้นอย่างไร มีความรู้มีประสบการณ์มีความสามารถก็จะนำเข้ามาใช้อย่างเต็มที่นะคะ ถ้าหากว่าผู้ใดสามารถกำหนดจิตให้อยู่กับลมหายใจได้ทุกขณะอย่างนี้ ก็บอกได้ว่าเป็นวิธีของการทำจิตภาวนาอยู่ทุกขณะจิต แม้จะเป็นขณะที่เรากำลังลืมตาอยู่ เราก็สามารถทำจิตภาวนาได้ ฉะนั้นถ้าท่านผู้ใดจะบอกว่า ไม่มีเวลาจะนั่งสมาธิโดยเฉพาะก็ไม่เป็นไร ขอแต่เพียงให้สามารถกำหนดจิตให้อยู่กับลมหายใจให้ได้ทุกขณะเถอะนะคะ แล้วเมื่อมีเวลาใดที่พอจะเจียดได้ สักห้านาทีสิบนาที ก็ปล่อยจิตให้ว่างเต็มที่ จากสิ่งที่รบกวน กำหนดจิตให้อยู่กับลมหายใจให้สงบเงียบ ให้เฉย ให้นิ่ง ให้หยุด แล้วก็ตามลมหายใจทั้งเข้าและออก ทั้งเข้าและออกอยู่ตลอดเวลากำหนดจิตให้รู้ลมหายใจ ทั้งเข้าและออก ทั้งเข้าและออกอยู่ตลอดเวลา อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลย และต่อจากนี้ก็จงรู้ว่าเมื่อใดหายใจยาวก็ให้รู้ว่าหายใจยาวถ้าเรากำหนดจิต ให้อยู่กับลมหายใจเอาลมหายใจเป็นอารมณ์ได้อยู่ตลอดเวลาเราจะค่อยๆรู้ลักษณะของลมหายใจละเอียดถี่ถ้วนขึ้น เมื่อใดที่เรารู้จักลักษณะของลมหายใจอย่างถี่ถ้วนขึ้นว่านี่กำลังหายใจยาวนะนี่กำลังหายใจสั้นนะนั่นก็แสดงว่าจิตนั้นเริ่มสงบ จิตนั้นเริ่มมีความว่างเริ่มมีความเย็นสติเริ่มเกิดขึ้น จิตเริ่มเป็นสมาธิเพราะฉะนั้นจึงสามารถที่จะแยกแยะ ลมหายใจที่ผ่านเข้าผ่านออกได้ว่าเมื่อใดเป็นลมหายใจยาว เมื่อใดเป็นลมหายใจสั้น เมื่อหายใจยาวก็ตามลมหายใจยาวอีกคือกำหนดกำหนดจิตลงไปที่ลมหายใจยาวแล้วก็ตามลมหายใจยาวนั้นให้ตลอดสายตั้งแต่เข้า ที่ช่องจมูกผ่านช่องอกเข้าสู่ช่องท้อง ผ่านจากช่องท้องเข้าสู่ช่องอกผ่านออกช่องจมูกก็ตามลมหายใจยาวช้าๆด้วยความเบิกบานผ่องใสยิ้มแย้มให้มีความชื่นบานอยู่กับลมหายใจที่กำลังผ่านเข้าผ่านออกอยู่ตลอดเวลานั้น แล้วก็จะสังเกตได้เองอีกนะคะว่า ลมหายใจที่ยาวนั้นครั้งแรก อาจจะหยาบ แม้ว่ายาวแต่มันหยาบ มันดัง ลึก แต่พอต่อไปเมื่อจิตนั้นอยู่กับลมหายใจได้มากเข้ามากเข้ามากเข้าลมหายใจที่ยาวนั้นก็จะค่อยๆละเอียดบางเบา แล้วจิตนี้ก็จะมีความเยือกเย็นผ่องใสมากยิ่งขึ้นตามลำดับ แล้วก็ผู้ปฏิบัติก็จะสังเกตได้อีกว่าในขณะที่หายใจยาวนั้นจิตเป็นยังไง โดยสามารถเปรียบเทียบกับลมหายใจสั้นที่มันเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าแทรกซ้อนเข้ามาในบางขณะ เมื่อลมหายใจสั้น ผู้ปฏิบัติจะสังเกตได้ว่าเมื่อลมหายใจสั้นนั้น จิตมันไม่เบาสบายเหมือนอย่างเวลาลมหายใจยาว พอหายใจสั้นที มันชักจะพาให้จิตนี้มีความเหนื่อย มันไม่เยือกเย็นมันไม่ผ่องใสเหมือนเดิม พอเรารู้เช่นนี้แล้วเราก็รู้ว่าลมหายใจยาวมีประโยชน์ทำให้จิตเยือกเย็นผ่องใสสงบ เราก็จะค่อยๆผ่อนลมหายใจที่สั้นนั้น ให้ยาวออกไปทีละนิดละนิดละนิดอย่างธรรมชาตินะคะไม่ต้องพรวดพลาดเรากำลังหายใจสั้นก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ เฮือกออกไปอย่างนี้ นั่นเรียกว่าก็ดีเหมือนกันขับไล่มันออกไปแต่ว่าบางทีมันมีอารมณ์ของการที่ไม่พอใจสอดแทรกเข้ามาก็บังคับออกไปอย่างรุนแรง แต่ถ้าหากว่าเราหายใจรู้อยู่ด้วยสติพอลมหายใจสั้นเกิดขึ้นก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจสั้นทีละนิดนะคะสมมติว่าลมหายใจสั้นอยู่แค่นี้ เราก็ผ่อนลมหายใจสั้น ให้ยาวออกไปทีละน้อย ยาวออกไปทีละน้อยให้เป็นธรรมชาติ ยาวออกไปทีละน้อยให้เป็นธรรมชาติโดยไม่ต้องบังคับ และถ้าเราผ่อนออกไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยอย่างธรรมชาติจะไม่รู้สึกเหนื่อยแต่จะรู้สึกเบาสบายแล้วก็เยือกเย็นผ่องใส แล้วจิตนั้นก็มีความเป็นปกติมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นตามลำดับ เพราะฉะนั้น แบบฝึกหัดที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นแบบฝึกหัดเบื้องต้นของการทำจิตภาวนาหรือการทำจิตการพัฒนาจิตเพื่อให้เป็นจิตที่เจริญก็คือด้วยการเริ่มต้นฝึกจิตนี้ให้มีความสงบ ให้มีความสงบเกิดขึ้นในจิตซะก่อนเพราะถ้าหากว่าจิตขาดความสงบแล้วมันจะไม่มีแรง ไม่มีแรงที่จะพิจารณาใคร่ครวญดูสิ่งที่เป็นสัจจะของธรรมชาติ สิ่งที่เป็นสัจจะของธรรมชาติอันเป็นสิ่งที่ควรรู้ ที่ควรรู้อย่างยิ่ง เพื่อที่จะให้เกิดความรู้ที่ถูกต้อง มันจะไม่สามารถมองทะลุเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะฝึกจิตภาวนาอย่างที่เรียกว่า กระทำวิปัสสนานั้นจะต้องเริ่มต้นด้วยการทำจิตให้สงบซะก่อนหรืออีกในหนึ่งก็คือว่าต้องฝึกสมถะซะก่อนทำจิตให้สงบเยือกเย็นผ่องใส แล้วเราจึงจะสามารถใช้จิตที่สงบอันเป็นสมาธิมีความหนักแน่นมั่นคงบริสุทธิ์สะอาดว่องไวพร้อมที่จะทำการงานนี้ปฏิบัติในด้านวิปัสสนา คือใคร่ครวญธรรม ใคร่ครวญธรรมอะไรก็คือธรรมที่เป็นกฎของธรรมชาติ ธรรมที่เป็นกฎของธรรมชาตินี้ให้มากยิ่งขึ้นตามลำดับ แล้วเราก็จะเห็นลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้น ลึกขึ้นไปถึงสิ่งที่เป็นความจริงของธรรมชาตินั้น อย่างเช่นเป็นต้นว่า เราจะใช้อะไรเป็นเครื่องมือ เราจะใช้อะไรเป็นเครื่องมือในการที่จะลองฝึกวิปัสสนาถ้านึกว่าเรานึกไม่ออกว่าจะใช้อะไรเป็นเครื่องมือนะคะก็ขอแนะนำว่าดูลมหายใจนี่แหละค่ะ ลมหายใจที่เราหายใจเข้าและออกนี่แหละเราสามารถที่จะฝึกเพื่อ ดูให้เห็นความเป็นจริงของธรรมชาติ ความเป็นจริงของธรรมชาติในข้อนี้ก็คือสิ่งที่เราเรียกกันว่าอนิจจังคือความเปลี่ยนแปลงความเกิดดับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ลองดูลมหายใจสิคะเป็นยังไงคะลมหายใจของเรา เที่ยงไหม คงที่ไหม ดูเอาเอง มันไม่มีคงที่เลย มันไม่เคยอยู่เฉยเลย มันหายใจเข้าบ้างใช่ไหมคะลองดู หายใจเข้าบ้าง หายใจออกบ้าง ประเดี๋ยวก็เข้า ประเดี๋ยวก็ออก ประเดี๋ยวหายใจยาวบ้างประเดี๋ยวหายใจสั้นบ้าง ประเดี๋ยวลมหายใจหยาบบ้างประเดี๋ยวลมหายใจละเอียดบ้าง ประเดี๋ยวลมหายใจก็ติดต่อกันอย่างราบรื่นประเดี๋ยวลมหายใจก็กระชั้นทีขาดเป็นห่วงห่วงก็มีใช่ไหมคะเพียงแต่ลมหายใจเนี่ยสารพัดจะเป็น เพราะฉะนั้นถ้าบางทีในขณะที่เราเริ่มฝึกปฏิบัติจิตภาวนาใหม่ๆบางทีมันก็มีอุปสรรคหลายอย่างเป็นต้นว่าความง่วงเหงาหานอนอาจจะเกิดเข้ามาแทรกแซง หรือว่าเป็นอุปสรรค ก็ได้เป็นของธรรมดาเป็นของธรรมดานะคะจงรู้เมื่อเราเกิดง่วงเหงาหานอน ยืดตัวตรง ยืดตัวตรง นั่งให้ตัวตรงขึ้น หายใจให้ลึกยาวนะคะหายใจให้ลึกยาว ให้ยาวที่สุดเท่าที่จะทำได้ หายใจลึก ยาวไล่ความง่วงเหงาหานอนนั้นออกไป ยิ้ม บังคับ จิตให้ยิ้ม พอใบหน้ายิ้มกล้ามเนื้อมันจะผ่อนคลายมันเป็นการบริหารกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อที่หน้าที่แก้ม มันจะผ่อนคลายความง่วงจะค่อยๆหายไป ความเบิกบานจะค่อยมาเต็มมาแทนที่จากนั้นก็หายใจยาว ยาวเข้ายาวออกยาวเข้ายาวออกตามลมหายใจยาวนั้นให้ได้มากยิ่งขึ้นทุกขณะ ทุกขณะที่มันผ่านเข้าผ่านออกผ่านเข้าผ่านออกตามลมหายใจยาว ให้ได้ทุกขณะ ถ้าลมหายใจเกิดเปลี่ยนเป็นสั้นก็รู้ลมหายใจที่เข้าสั้นทุกขณะสั้นเข้าสั้นออกโปรดอย่าลืมนะคะรู้ด้วยความรู้สึกอย่าคิดอย่าคิดว่าขณะนี้กำลังหายใจเข้าขณะนี้กำลังหายใจออกถ้าคิดแล้วจะไม่มีวันเห็นจะไม่มีวันรู้สึก เข้าถึง ความสงบของลมหายใจนั้นได้เลยจริงๆเพราะฉะนั้นจงไปเอาแต่เพียงว่าผ่านเข้าผ่านออกด้วยความรู้สึกถ้าเราสามารถจะรู้สึกในลมหายใจที่เข้าและออกได้ตลอดเวลา พอจิตสงบ จิตสงบเรารู้สึกว่าจิตนี้สงบเป็นสมาธิ มีความเยือกเย็นผ่องใสก็ใช้โอกาสนี้ปฏิบัติวิปัสสนา ด้วยการกำหนดจิตดูลงไป ให้เห็นอนิจจัง ของสิ่งที่เกิดขึ้น โดยดูที่ลมหายใจนี่แหละก่อนสิ่งอื่น ดูความไม่เที่ยงของลมหายใจที่มันเปลี่ยน เกิดดับเข้าออกเกิดดับมาแล้วก็ไป ดูให้อย่างนี้ทุกขณะพร้อมกับกำหนดรู้ที่ลมหายใจเข้าและออกเข้าและออกลองฝึกดูด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเราฝึกดูวันหนึ่ง ห้านาที แล้วก็มารู้สึกว่าทำได้สบาย ผ่องใสก็ขยายเวลาให้เป็นสิบนาที ก็ยังทำได้สบายผ่องใส ก็ลองขยายเวลาสิบห้านาทีแต่พอสิบห้านาทีชักจะรู้สึกไม่ค่อยได้เหมือนเดิมก็ไม่แปลกเป็นของธรรมดาทุกอย่างตกอยู่ภายใต้กฎของความเปลี่ยนแปลงคือกฎของอนิจจัง ก็จงทำเหมือนอย่างที่เพื่อนชาวต่างประเทศเราว่า จงมีความอดทนภาคเพียรพยายาม ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกความสำเร็จจะต้องเป็นของเราแน่นอนและความสำเร็จนี้ไม่ใช่อื่นจิตนั้นจะยิ่งมีความสงบสบายเยือกเย็นผ่องใส และชีวิตนี้ก็จะเป็นชีวิตที่ มีระบบระเบียบแบบแผนมีความกลมกลืนมีความเป็นอยู่อย่างถูกต้องอันจะนำมาซึ่งความสุขสงบที่แท้จริง ธรรมสวัสดีนะคะ
ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแรงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบอนจะครองโลกเป็นอากรให้เร็วลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคื นวันที่คาดกันว่ามีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี